สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map เอ่อที่น่าจะเกี่ยวกับการทำฟาร์ม Crypto นะ เออ มันน่าสนใจดี ก็เลยลองลองเฉยๆครับ ลองนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันให้ทำอะไรเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ สต็อกมีเก้าใช่ไหมอ่ะ ผมลองซื้อแล้วกัน ตึ้งตึงโอเค แล้วเราก็จะไปบ้านของเรา อ๋อ นี่ก็เพิ่งมาเล่นเลยนะครับ ก็แบบอยากอัดแบบว่า first impression แรกเลยนะ ก็เลยแบบเออเอาเอาแบบเริ่มเล่นเลยดีกว่า อ่ะระวังตึ้งโอเค แล้วก็ มันจะมีอะไรไหม อยากเห็นเหมือนกัน อีรวบรวมอ๋อโอเค แล้วก็เอามาขาย เหรียญทองแดงตึ๊บมันมันก็ไม่ได้อะไรเยอะเลยนะ มันได้มันมีแค่นี้เองเหรอ ไหนลองดูซิ Roblox มันคืออะไร มันน่าจะเป็นเครื่องขุดนะดัชนีเหรียญโอ้โอ้เหรียญเหรียญเยอะมากเลยเนี่ย การเกิดใหม่ ถูกก็คือจะไม่สูญเสีย อันนี้ผมเอาจริงนะผมแบบ อาจจะเรียกว่าไงดี ง่อยเรื่อง Roblox มากๆเลยนะ เออ ยังไงก็แนะนำได้นะครับผม เพราะว่าผมผมง่อยจริงเรื่อง Roblox โอ้ Robux มันได้อย่างนี้นี่เอง ผมก็แค่สงสัยว่ามันจะได้ Robux จากอะไรนะ เพราะว่าเกมมันมีแค่เนี้ย แค่ แค่ โอ้โห <laughs> มันไม่น่าแค่แล้วนะ โอ้โห ดูฟาร์มเขาดิ ผมผมขอไปดูหน่อยดิ โอ้โห สุดจัด ชุด Crypto อันนี้คือแบบผมอยากเห็นฟาร์มในชีวิตจริงเขามาก <laughs> ในเกมใหญ่ขนาดนี้ในชีวิตจริงขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูดิ แล้วมันมีแบบว่าเป็นชั้นๆด้วยใช่ป่ะ อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ ความจุ เฮ้ย ขโมยได้เหรอ โอเค มันไม่สามารถขโมยได้ โอเค โห คือแบบ อภิมหาใหญ่เลยอ่ะ สังคม Roblox มันใหญ่จังวะ สังคม Roblox มันใหญ่มากเลยเนี่ย ผมตกใจเลยอ่ะ อ่ะ โอเค อ่า นี้เราก็ขออนุญาตขายนะครับ ยี่สิบไหมเออ สวย ยี่สิบแล้ว เพิ่มอีกเครื่องครับ เพิ่มอีกเครื่อง เพิ่มอีกเครื่อง ซื้อ เอ่อ ซื้ออันนี้เท่าไหร่อ่ะ นักขุด Crypto คลาสสิกเหรอ อ๋อ นี่ไง มันจะได้อัตรา drop เหรียญมากขึ้นเรื่อยๆ โอ้ มันต้องเกิดใหม่เรื่อยๆถึงจะปลดล็อก อ๋อ นี่มันคือเกม Roblox ใช่ไหม อืม โอเค โอเค ผมเข้าใจละ งั้นเดี๋ยวเราซื้อเครื่องนี้ไปสักห้าเครื่องนะ โอ้ใช้ Robux ถึงว่าแล้วมัน มันได้จากไหน มัน Robux ยัด ยัดกันอย่างเดียวเลยนี่หว่า อ่ะ อันนี้ก็ขอเรียงแบบต่อๆเลย ตึบ โอเค เก็บครับ เก็บ เก็บ อ๋อ มัน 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 มันถ้ามีตรงนี้มันก็จะอัตโนมัติ มันก็เหมือนแค่มา เอ เอฟ เค ใช่ไหม เออ อยากรู้จุดประสงค์มากเลย เล่น เล่น Roblox อ่ะ อย่าง อย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่ะ อัตโนมัติทั้งหมดอ่ะ เราเล่นไปเพื่ออะไร อันนี้ผม ผม ผมถามในมุมมองของการหารายได้นะ อ่า แต่ว่าบางคนบอกโอ้เล่นก็ ก็เล่นไง เออ ก็เล่นเกมอะไรเงี้ย ผมเข้าใจนะ แค่ว่านี้ช่วยแนะนำหน่อยดิ อยากรู้อะ ถ้าอย่างมุดเกมแบบเนี้ย อย่าง อย่างเขาอย่างเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะมีการเติมบ้างอะ เออ แต่ถ้าสมมุติเขาจะหาเงินจาก จากเกมเนี้ย มันจะทำยังไงวะ เทรดของเหรอ อันนี้ผมไม่รู้จริง นี่แน่ตอนนี้เก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับ เอ่อ ไปขายก่อน แล้วอะไร โอ้โห สองเครื่อง โอเค บ้าน ไป เริ่มคล่อง เริ่มคล่องนะ เริ่มคล่อง แต่ว่าคือเราต้องฟาร์มเยอะๆนะ โอเค ไป โอ้โห นี่ต้องมานั่งกด กด E แบบยับยับเลยเนี่ย auto E ได้นี่หว่า auto E อะไรอ่ะ คุณต้องการเพิ่ม อ๋อ โอเค ยังแล้วกัน ขอลองมา test ครับ ลองมา test อ๋อ มันมี มันน่าจะมีอาการแบบ พังด้วยนะเนี่ย ดูจากทรงแล้ว ขาย ซื้อครับ เร่งครับ ซื้อได้เท่าไหร่ สามอัน โอเค หนึ่ง สอง สาม บ้านไป อัดครับ อัดครับ อืม จริงอยากมีอย่างนี้มั่ง <laughs> จริงอัดอย่างนี้นะ โอ้โห กำไรต่อทุนเลยอะ กำไรต่อแบบขยายเลยอะ ดูดิ แบบปังปังปังเลย โอ้โห ตึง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 เลยอะ โอเค ตอนนี้ยังมีแค่สามเหรียญนะ มันยังไม่มีเหรียญใหม่มากกว่านี้นะ ผมผมว่าผมเล่นสักแถวนึงเลยดีกว่า ตอนนี้เรามีเหรียญทองอยู่ สองนะ เหรียญทองแดงอยู่สี่ใช่ไหมเนี่ย มันดูตรงนี้เนาะ นี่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  ไป เอ่อ ไปเก็บได้เลยครับ แล้วก็ไปขายทีเดียวครับ มันยังดีนะที่ว่ามันยังมีขายทั้งหมดนะ แล้วก็ไปซื้อ มันจะรีสต็อก ซื้อครับ สี่ สี่เครื่อง โอเค หมดสต็อก แล้วก็ไปบ้าน วางก่อน วางก่อน ตรงนี้เท่ากับมีกี่เครื่องเนี่ย หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด โอเค แปด เก้า สิบ แป ด เก้า สิบ สิบเอ็ดป่ะ โอเค ปุ๊บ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 โอ้โหผมชอบเสียงนี้มากเลย ในชีวิตจริงอยากมีอย่างนี้มั่งอะ <laughs> อ่ะ ไวโอ้โหดูดิดูดิเงินแบบเงินล้วนๆนะครับไปขายก่อนครับเพราะว่ามันจะมีซื้อนี้ได้ ก่อนมันจะรีตึ๊บโอเค อ่าสองเครื่องครับสองเครื่องเริ่มเป็นครับเริ่มเป็นเริ่มเป็น นี่เครื่องใหญ่ขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวดูสิ ผมจะเรียงกับต่อเลยได้ปะ ผมว่าไอ้ที่ผมถือน่าจะเอาไว้งัดแน่เลย เอาไว้งัดขึ้นในความคิดผมนะ นี่เพราะว่ามันมันเดินได้มันเดินข้างบนได้ผมเลยต่อไปเลย นะครับ ได้เหรียญอะไรบ้างเนี่ยเครื่องเนี้ย เพื่อมีเสียงแบบพัดลมแบบฟีดฟีดด้วยนะ <laughs> ยิ่งเครื่องใหญ่พัดลมยิ่งดังเหรออะไร เอารีบขายครับรีบขายครับโอเคแล้วก็ซื้อครับเดี๋ยวมันจะรีนะนี่เรารีบซื้อก่อน ไปบ้างครับได้สามเครื่องครับถือว่า ธุรกิจเติบโตบ้างเอ้ยไม่ได้เติบโตบ้าง <laughs> เติบโตเยอะจัดเลยนะเติบโตไวมากนะแต่ว่าในชีวิตจริงก็ตลาดแดงเถือกเลย <laughs> ใครติดตามข่าวแล้วช่วงนี้บอกเลยว่าพอแตกกันเป็นแถวอะ หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วย <laughs> ก็ว่าทำไมมันลงรัวๆเลยนะ ครับ ทันไหมเนี่ยนาทีนึงโอเคไปขายครับ มันก็ชิวๆอยู่นะ ซื้อซื้อซื้อ ทันไหม โอเคทันทันทันครับทันครับ อันนี้สต็อกใหม่ เดี๋ยวขอซื้อนี่ก่อนเฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อนโอ้โหเพื่อนเต็มเลย สวยฮะสวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวผมตั้งก่อน อันนี้ผมชอบตรงที่ว่ามัน ชอบตรงที่ว่ามันดูดให้ผมนะไม่งั้นนั่นเละ อันนี้ไงเละแล้วเป็นไง มันทำไงอ่ะ อ๋อนี่นี่นี่โอเคมันยกได้เลยนะดีหน่อย เอออ่าโอ้โอ้โอ้บักบักบักอันนี้บัก โอ้ยโอ้ยอันนี้บักอันนี้บัก อันนี้ออกไม่ได้อันนี้บัก โอ้โห โอ้โหอันนี้บัก โอ้โหจบกัน อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องเล็กเครื่องเล็ก โอเคเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ อ่าสวยสวย เก็บเหรียญครับเก็บเหรียญครับฟาร์มครับเหมืองเหมืองครับ เหมืองเหมืองนี่คือเหมืองเหมืองครับเหมืองดิจิตอลอ่ะ ไปไปเก็บเก็บเก็บครับผม ขายครับขายขายจ้าแป๊บเดียวดูดิรวยเกิน โอเคหมด ต่อครับเหมาครับเหมาครับจานแล้วก็ไปขายซื้อเอ้ยบ้านบ้าน นี้เอาผมวางนี้ดีกว่า ผมมันเล็งยากเหมือนกันเนี่ย ผมว่าต้องมุมเนี้ยมุมเดิมดีละ เหลี่ยมซิกนะ ไปแล้วก็อีกสองเครื่องจะพอไหมเนี่ยไม่พอแน่ผมว่าแหละ อ่ามันขายได้ไหม อ้าว โอเคช่างมัน <laughs> ผมว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้หรอมันก็ได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างเดินลำบาก มันมีให้ทำเกิดใหม่สองถึงห้าใช่ไหม มีได้หกร้อยซื้อซื้อไป แปดร้อยห้าสิบ โอ้เครื่องขุดพลาสมานะครับ จะมีเหรียญแบบแปลกๆเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็เริ่มมีเหรียญนี้มา อ่ะผมลองนี้สองเอ้ยไปลองแปดร้อยห้าสิบดีกว่าครับ ลองแบบขึ้นแปดร้อยห้าสิบเลย ผมอยากรู้ว่าผมจะ turn เครื่องเก่ายังไงอ่ะ นี่ใครเคยเล่นบอกเลยนะ ขาย อ๋อ นี่ไงเครื่องจักร โอเค โอเค บ้านบ้าน อ๋อ ต้องถอนถอนครับ ถอนถอน ยังยังไม่ อันนี้ อ่า ถอนนี้ถอนนี้ เกะกะ ไม่ได้หรอก เกะกะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ฟาร์มก่อนครับ มันกด มันน่าจะกดตัวอื่นได้นะ <laughs> ผมเดินไม่หนัดเลยอะ เดินไม่หนัดแล้วกด E ค้าง ขาย โอเค ทั้งหมดตึบ ไปหนึ่งสองสิบหกได้ได้อยู่สองเครื่องนะ พัดนี่นี่นี่เครื่องนี้ ไม่ธรรมดา เป็นไง ของแท้ ไปสองเครื่องครับ บ้างครับ go let's go เอ่อ เดี๋ยวอาจจะต้องขอเรียงต่อเหมือนเดิมนะ อืม โอเค โอเค โอ้ย เหรียญอะไรเอ่ย มาหน่อย มาหน่อย เหรียญคุณเหรียญ โอเค โอ้ เหรียญใหม่มาแล้วครับ ขายครับรัวๆครับ ได้เท่าไหร่หกร้อย เราต้องไปขายเครื่องจักรบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องให้มันเต็มก่อน เดี๋ยวผมว่าให้มันเต็มก่อน ค่อยไปไล่ขาย ให้มันเต็มไอ้เครื่องนี้ไอ้แปดร้อยเต็มสักแถวก่อนเดี๋ยวค่อยรื้อนี้ไปแล้วก็ค่อยเรียงใหม่ ขายครับ ขายแบบรัวๆครับจังหวะนี้ ไปซื้อบ้าน อันนี้เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ไม่เอาแล้ว เออผมลองไป ดูนี่ก่อนดีกว่าเครื่องจักรซื้อโหซื้อมาเท่าไหร่นะ เออ ลองดูดิซื้อซื้อ ไอ้นี่ถ้าผมจะเจ็ดสิบบ้างถ้าผมจะ <laughs> โอ้โห ขายคือแบบ เกิน บ้านนะครับ เหรียญอุ้ยเกือบได้เหรียญนึงนะไอ้นั่นน่ะไอ้เขียวๆอ่ะ ราคาสต็อกราคาเครื่องจักรได้รับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หกร้อยขายซื้อได้ปะหกร้อย ครับโอเค มันมีอ๋อมันน่าจะมีราคาเหรียญขึ้นลงใช่ปะ แต่ผมตอนนี้น่าจะยังไม่ต้องสนนะตอนนี้คือ คือนี้คือแบบขายหมูก็ขายอะจริง โอเคครับก็เดินไป มันน่าจะต้องทำห้องนี้นะ เหมือนในบ้านคนนั้นที่มันทำเลย ขายครับขายเจ็ดร้อยเท่าไหร่ ขาย หน่อยนึงครับหน่อยนึง อุ้ยราคาเก้าเลยเหรออะไรเลยเหรอ โอเคไปไปครับ ซื้อครับซื้อ ซื้อ ได้ได้ได้ ซื้อเครื่องแล้วนะไวเนี่ย มันก็ทำออกมาแบบให้เราติดอยู่นะ นี่เล่นมาแป๊บนี่อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ตอนแรกคือกะว่าจะลองไงแต่ว่า ผมก็ตอนแรกกะว่าจะลองเล่นก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยอัดจะดูว่าเออเกมมันน่าสนใจไหมแต่ว่าลองดูแล้วเฮ้ยอัดเลยดีกว่าจะได้แบบว่าพอดีเป็นตอนแรก จะได้พอเข้าใจรูปเกมหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ก็เพลินนะเออเกมมาบอกเป็นเกมที่โคตรดูดเวลาชีวิตเลย แต่ละเกมแล้วผมผมกำลัง อัพอัพคลิปอันนึงอยู่นะผมเล่นกับเพื่อนเมื่อวานอ่ะเป็นการเล่น Roblox แบบครั้งแรกที่แบบเล่นจริงจังเลยนะแล้วแทบจะครั้งแรกจริงๆอ่ะเพราะว่า เอ่อแบบ ครั้งก่อนๆนั่นคือแบบเข้าไปแล้วก็ออกเลยอะไรเงี้ยแบบแทบไม่ไม่ได้เล่นเลยดีกว่านะครับแค่เข้าแบบไปดูเพราะว่างงว่าเฮ้ยทำไมคนเด็กมันเล่นกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเข้าไปดูแต่แบบไม่เล่นอ่ะแต่เมื่อวานอ่ะ คือไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะชวนเพื่อนเล่นแล้วก็เอ้ย มันเอาเรื่องว่ะมันเกมมันเยอะ <laughs> นี่ก็เลยลองเออลองลองเข้ามาสู่ Roblox หน่อยนี่เป็นยังไงบ้างก็นั่นแหละครับตามสภาพครับ ตอนนี้ก็กินเวลาไปเท่าไหร่นะ <laughs> ไวเกินนะครับ อ่าเรือๆครับ เดี๋ยวมันจะรีอีกสองนาทีนะก็น่าจะได้เครื่องสุดท้ายพอดี อันนี้ไม่ได้เห็นไม่เห็นโอเค ตึบอ่าสวย ก็เก็บเหรียญต่อครับ สามร้อย Robux มันเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ขี้เกียจเก็บ เดินก็ลำบาก ไอ้บ้า โอเค โอเคแล้วก็ไปขายตึมโอ้ นี่เราซื้อสต็อกสุดท้ายโอเคจบแล้วก็เดี๋ยวขึ้นสองพันเก้านะ นะครับผมฟาร์มเหรียญครับฟาร์มเหรียญครับ ชีวิตจริงเจ๊งครับเล่นในเกมก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเจ๊งหรือเปล่า โอ้ยออกหน้าต่าง ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เออเดี๋ยวเราเก็บ ทีเดียวดีกว่านะ โอ้โหสิบสามเหรียญเลยนะเหรียญทอง แต่ดูที่ว่ามันอยากรู้ราคาเหรียญอะ อันนี้เหรียญละร้อยเจ็ดสิบกว่าโอ้ อ๋อมันอ๋อมันคิดทั้งหมดว่ามูลค่าทั้งหมด นี้สองเหรียญก็นั่นแหละครับน่าจะตามนั่นแหละอันนี้น่าจะแพงสุดอยู่แล้ว มันเท่าไหร่นะอันนี้สองพันสองพันเก้าโอเค ไปฟาร์มหน่อยครับฟาร์มอีกหน่อยอีกหน่อย หรือว่าเราเราเอานี้เต็มก่อนเดียวนะ อันนี้อีกจะได้ประมาณอีกสองเครื่องไหม น่าจะสองเครื่องเอ้ยนี่อะไรเนี่ย ไม่ได้นะไม่ได้นะเนี้ยไม่ได้นะ มาไม่ตรงไม่ได้นะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปขายกันครับปึ้งแล้วก็ซื้อ จะรีอะไรอีกอันนี้ซื้อซื้อมาก่อนดีกว่าซื้อมาก่อนดีกว่า อ้างโอเคไปบ้านเลยครับ แล้วก็น้ำมันยังไม่มีสต็อกไง โอ้ยเครื่องมันเลอะเลยฮะ โอเค อืมขอดูหน่อยได้อะไร หนึ่งสองสาม โอ้โหเกือบเหรียญเอาเรื่อง นี่อันนี้อันนี้นี่ได้เหรียญก่อนละ โอ้ยติด ผมว่าเราต้องเดินอย่างนี้ป่ะ มิติใหม่เออ ผมเล่นอะไรของผมแล้วเนี่ย แล้วเราก็ อย่างนี้แล้วก็ถ้าเอาง่ายๆอ่ะ อย่างนี้ แล้วก็โดดอย่างนี้ เอออย่างนี้ อันนี้คือแบบในฉบับง่ายๆนะ เออใช้คลิกขวาอ๋อวิธีการเล่น Roblox เล่นอย่างนี้นี่หว่า โอเค เข้าใจละ ผมโอเคผมได้ผมจะเล่น Roblox อะ เดี๋ยวว่ากันนะเออ ไม่เคยเล่น โอเคอ๋อมันต้องคลิกขวาเดินไปด้วยใช่ไหมเราไม่เห็น Roblox โอเคโอเค ตายละ อุ้ยตังค์น้อย รอบ ต้องซื้อสองเก้านะ ปึ้งแล้วก็อันนี้อีกสองเครื่องได้ไปได้เครื่องเดียวโอเคไม่เป็นไร เกมของ Roblox เล่นคลิกขวานี่หว่า คลิกขวาปรับมุมมองอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นง่ายขึ้นจริง เนี่ยดูดิ ชิวเลย โอ้โหชิวชิวเลยเนี่ย ชิวเลย โอเค ชิวครับชิวเลย ต่อจ้าขายจ้า สองเก้า อ่ะ โอเค ง่าย ก็ ฟาร์มครับ แท้ของแท้ของแท้ แล้วก็เดินต่ออ่าเป็นไงโอ้โหเรียนรู้ สุดๆปึ๊บ สอง เก็บต่อครับฟาร์มอันนี้อะไรเนี่ย อัปเกรดชั้นโอ้ โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว อืม เกม Roblox เป็นเกมแนวจุตินะเนี่ยก็คือเนี้ยเราเกิดใหม่ตึ้งเห็นไหมมันก็จะจุติ โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวกินเวลาไปเยอะจัดเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยว เราดูดิ สองพันเก้าตึ้ม โอ้ยอีกอีกพันร้อยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซื้ออีกเครื่องแล้วก็ มันมันมันรีด้วยแหละมันน่าจะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็เรามาเล่นเรื่อยๆนะเออแต่นี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ คลิปมันจะยาวเกินเพราะว่ามันมันไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวเรามาเล่นต่อเป็น part ไปดีกว่านะครับผมไปนี่เราก็ไปขายซื้อเครื่องสุดท้ายกันครับ ซื้อซื้อนี่เครื่องนี้ตื้มโอเค ไป วางต่อครับเครื่องนี้สี่นะ โอเคประมาณนี้นะขออนุญาตเซลฟี่หน่อยดีกว่า นี่โอ้โหเมื่อผมเป็นนักขุดเหมืองใน Roblox อ่าเป็นไงชื่อคลิปโคตรเท่ <laughs> อ่ะขออนุญาตอ่าแคปหน้าจอแป๊บ นี้อ่ะแคปไปหมดเลยดีกว่า อืมอ่าสวยอยู่โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ